ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการกักตุนเนื้อหมู
อืม
ต้องบอกว่าหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็เร่งที่จะตรวจสอบนะครับตามห้างต่างๆหรือว่าตามโรงเก็บหมูต่างๆนะครับที่อาจจะมีการกักตุนหรือไม่เพราะว่าเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับถ้าเกิดว่ามีการกักตุนนะครับรวมไปถึงการตรวจสอบตามช่องทางต่างๆทางด้านของชายแดนนะครับมีการคุมเข้มนะครับว่าจะมีการนำลักลอบเข้ามาหรือไม่นะครับในตอนนี้นะครับก็บอกว่าหลายจังหวัดก็ตรวจสอบกลไกของการตลาดเนื้อสุกรในพื้นที่มีการคุมเข้มตรวจสอบราคาตามตลาดไม่ให้มีการกักตุนหรือว่าเป็นการขึ้นราคาสินค้าเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภค
ค่ะ
ที่จังหวัดตราดนะครับนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับได้มีการลงสำรวจสถานการณ์การจำหน่ายเนื้อสุกรที่ตลาดนัดกิโลศูนย์ตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับโดยมีการเยี่ยมชมโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนโดยมีร้านค้าจำหน่ายเนื้อสุกรราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทให้กับประชาชนรวมสี่ร้านค้าโดยมีประชาชนจำนวนมากเข้ารับคูปองเพื่อจับจ่ายซื้อเนื้อสุกรในโครงการดังกล่าวจากนั้นนะครับได้ลงพื้นที่ไปพบปะผู้ประกอบการเลี้ยงสุกเลี้ยงสุกรนะครับที่เกรียงศักดิ์นะครับแล้วก็สรยุทธฟาร์มหมู่ที่สี่ตำบลเนินทรายเพื่อรับทราบสถานการณ์ครับโดยจังหวัดตราดก็มีสุกรทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดฟาร์มเป็นผู้เลี้ยงสุกรรายย่อย หนึ่งถึงห้าสิบ ตัวในจำนวนห้าฟาร์มผู้เลี้ยงสุกรรายเล็กจำนวน ยี่สิบเอ็ดถึงห้าร้อย ตัวในจำนวน ยี่สิบหก ฟาร์มผู้เลี้ยงสุกรรายการครับก็คือตั้งแต่ ห้าร้อยหนึ่ง ตัวถึง ห้าพัน ตัวในจำนวน สี่สิบหก ฟาร์มโดยพบว่าจังหวัดตราดก็มีฟาร์มสุกรในสองรูปแบบคือผู้เลี้ยงส่งรายเชือดรายใหญ่นะครับและผู้เลี้ยงรายย่อยที่มีจำนวนไม่มากนักดังนั้นราคาหมูจึงถูกกำหนดนะครับโดยโรงเชือดใหญ่โดยมีราคาจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบเอ็ดบาทส่วนการบริโภคเนื้อสุกรในจังหวัดพบว่ามีปริมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลกรัมต่อวันหรือถ้าจะเฉลี่ยเป็นเดือนครับก็เดือนละประมาณ สี่แสนห้าหมื่น กิโลกรัมซึ่งเป็นการบริโภคเนื้อสุกรในระดับปกติอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงของปลายเดือนนี้ที่จะเข้าสู่ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนทางจังหวัดก็มีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบราคาสินค้าตามตลาดในทุกพื้นที่ว่าเป็นไปตามกลไกตามตลาดปกติหรือไม่หากมีการกักตุนนะครับหรือขึ้นราคาสินค้าเนี่ยก็จะมีบทลงโทษทันที
ค่ะ ไปกันที่ทางจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ นายสมหวังบุญระยองรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ลงพื้นที่ตรวจสอบราคาเนื้อหมูมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งในตลาดนัดตลาดสดรวมถึงห้างสรรพสินค้า เพื่อควบคุมการฉวยโอกาสในการขึ้นราคาสินค้านะคะ
ครับ
ซึ่งพบว่าขณะนี้เนี่ยสินค้าบางประเภทอาจมีการปรับราคาขึ้นบ้างเล็กน้อย เนื่องจากว่าใกล้เทศกาลตรุษจีนค่ะ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ติดตามราคาอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้มีการปรับขึ้นราคาเกินควร
ครับ
ในส่วนของร้านค้าและก็ร้านอาหารในกาญจนบุรีนะคะ ปัจจุบันนี้ยังไม่พบการร้องเรียนเรื่องการปรับราคาแต่อย่างใดค่ะพร้อมก็ฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้านะคะว่าห้ามฉวยโอกาสในการขึ้นราคาสินค้า
ครับ
ถ้าฉวยโอกาสเนี่ยอาจจะมีความผิดได้ ส่วนผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีก็ระบุว่า สถานประกอบการมีการควบคุมราคาสินค้าร่วมกับพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะเพื่อควบคุมราคาสินค้าโดยเฉพาะเนื้อหมูเนื้อไก่ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนค่ะ
ครับ ไปกันที่สำนักงานปศุสัตว์ของจังหวัดนครปฐมครับพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจำรัสธำรงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับพร้อมด้วยนายสมเกียรติภูลสุขเสริมรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมร่วมกันบูรณาการออกตรวจสอบสถานที่เก็บเนื้อสุกรที่บริษัทเฮียซนนะครับลูกเกตจำกัดหมู่ที่หกตำบลนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมและบริษัทเฟสมิสนะครับโฟร์เซสซิ่งจำกัดหมู่ที่สองตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมพร้อมกับมีการขอให้ผู้ประกอบการนะครับอย่ากักตุนเนื้อสุกรและอย่าเพิ่มภาระให้กับประชาชนหากตรวจพบว่าผู้ประกอบการกระทำความผิดจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีโดยจังหวัดนครปฐมมีสถานที่เก็บเนื้อสุกรทั้งหมดสามสิบแห่งแบ่งเป็นพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐมสิบหกแห่งมีเนื้อสุกรที่เก็บในห้องเย็นทั้งสิ้นนะครับจำนวน แปดร้อยถึงเก้าร้อย ตันและไม่พบการติดเชื้อและการระบาดของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรเนื่องจากมีมาตรการเชิงรุกของฟาร์มเลี้ยงสุกรหากมีการเคลื่อนย้ายสัตว์นะครับจะต้องมีการเจาะเลือดเพื่อที่จะตรวจก่อนเมื่อผ่านจึงจะมีการอนุญาตให้เคลื่อนย้ายโดยจังหวัดนครปฐมมีโรงฆ่าสัตว์มากที่สุดในประเทศไทยจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเฝ้าระวังในส่วนของโรงฆ่าสัตว์ด้วย
ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ นายอังกูลศิลาเทวากูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ตรวจจุดจำหน่ายเนื้อหมูธงฟ้ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเนื่องทุกวันค่ะ
ครับ
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดราชบุรีก็ร่วมกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรจังหวัดราชบุรีเปิดจุดจำหน่ายหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนรวม แปด แห่งค่ะ ก็จะมีเช่นร้านหมูสมายมีทสาขาเจดีหักอำเภอเมืองราชบุรีร้านฟาร์มสมบูรณ์สาขาป่าหวายอำเภอสวนผึ้ง ร้านเสี่ยใหญ่หมูสดสาขาบ้านโป่ง มีการจำหน่ายหมูเนื้อแดงไปแล้วกว่า สองพัน กิโลกรัม
ครับ
นอกจากนี้นะคะได้เข้าสำรวจการจัดเก็บเนื้อหมูในห้องเย็นค่ะ ของบริษัท วี ซี Meat Processing จำกัด ที่ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีก็พบว่าบริษัทมีการเก็บเนื้อสุกรตามการค้าปกติไม่พบการกักตุนสินค้าค่ะ
ครับปิดท้ายกันที่จังหวัดสระบุรีนะครับนางอังคณาชิตะติติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีครับได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดจำหน่ายเนื้อหมูราคาถูกให้กับพี่น้องประชาชนบริเวณตลาดชุมชนครับในโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนจำหน่ายเนื้อสุกรในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโดยเริ่มเปิดจำหน่ายตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ปรากฏว่าไม่ถึง ยี่สิบ นาทีครับหมูที่นำมาจำหน่ายเนี่ยหนึ่งร้อยกว่ากิโลกรัมก็หมดเกลี้ยงเลยทีเดียวซึ่งก็มีการจำหน่ายคนซื้อนะครับเพียงคนละหนึ่งกิโลกรัมเท่านั้นโดยภาพรวมของจังหวัดสระบุรีพบว่าประชาชนที่เข้ามาเลือกซื้อเนื้อสุกรจำแหละนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีการนำไปปรุงอาหารสำเร็จรูปเพื่อจัดจำหน่ายและบริโภคขณะที่ผู้ประกอบการการค้าบางรายก็ยังไม่ได้มีการปรับราคาอาหารที่ปรุงสำเร็จรูปขึ้นแต่อย่างใดนะครับแต่หันมาใช้วัตถุดิบอื่นแทนหรือว่าใช้เนื้อสัตว์อื่นแทนนั่นก็คือในส่วนของเนื้อปลาเนื้อไก่นะครับเพื่อที่จะเป็นการทดแทนเนื้อสุกรเพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า